ดีค่ะวันนี้มาเดินตลาดค่ะวินเลียมชอบได้ของเสื้อผ้าเต็มกระเป๋าเลยกระเป๋าก็เต็มแล้วก็ยังจะซื้ออีกแล้วจะไปยัดใส่ตรงไหนก็ไม่รู้เนี่ยเชอบที่เมืองเมืองเล็กๆเมืองหนึ่งพี่พี่สาวเอ,อน้องสาววินเลียม Uh, อยู่ที่นี่แล้วก็เลยไม่พักกับญาติกับน้องสาวินเลียมวอเเนมดิทาวกเกน่านนี้กัซนะฮะกัวซนะกัวซ a นะกัวซ a นชื่อเมืองอ่ s a ก n a ซน you know you see that w e d d n dress i we go in that one Yes y o อยู่พาร์อาเลดนี้อยู่พา You've had already. We got I'm looking for the for you. For you can, you can go back. Yes, I will go back. Mm -hmm. Right now I'm looking for the shop for you. Maybe they're closed. Cool, so mm -hmm. oh. I do not know. I'm going to see market here. What the shop? You, uh, you want to uh, buy the fly? Loma. Yes, yeah, you can go back to Loma. I will go back. Yeah. I'm looking for muốn ăn ฟิตเดนชิปของโลมาว่าการเป็นชื่นชื่อของที่นี่วัดโนโนวัดวัดวัดตัวลูกกิ่งฟอกะนี่อ๋อเดนนัทแฮมซูเปอร์มาร์เก็ตไอวันทูบายซัมเมอร์คโอมอ๋อไอวันตูบายคโอมและทิชชู่คโอมและทิชชู่ เรียมจะกลับไปซื้อฟิชชีพของร้านเรามาเป็นร้านชื่นชื่อคือว่าทำอร่อย จะกลับไปซื้อฟิชแอนชิปที่ร้านเรามาเนี่ยบอกอร่อย,อยก็เลยจะพากลับไปซื้ออีกทีนึงมีอยู่ร้านหนึ่งตรงนี้แต่เขาไม่ซื้อเขาบอกว่าร้านนี้เปิดที่หลังแล้วมาเทคโอเวอร์อีอกร้านหนึ่งแกก็เลยจะกลับไปอุดหนุนอีกร้านหนึ่งเนี่ย <Yeah. S 1> ที่ให้นั่งด้วยนั่งกินด้วยมีคนนั่งกินเยอะเลยค่ะร้านก็น่านั่ะ ของขีดนี้มั้งอย่างนั้นเลยอร่อยมั้งางนั้นคนะุเรียบบอกนะนัะนคุณเรียบกำลังลุกดูเมนูนะคะร้านเขาก็จัดหน้านัา่งกันนะคะคนเยอะมากเลยนะคะ